ทำนายความฝัน ฝันเห็นผู้ชายนอนแก้ผ้า แปลว่าอะไร ความฝันนี้ไม่ใช่ฝันดีสักเท่าไหร่ ฝันเห็นเพศตรงข้าม นอนแก้ผ้าเนี่ยนะ ควรจะรีบทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ควรจะรีบทำบุญให้กับดวงวิญญาณของเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เพื่อผ่อนโทษหนักให้เป็นเบา จะมีปัญหาทางด้านสุขภาพ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนคนใกล้ชิด มีดวงที่จะต้องเสียเงิน มีเรื่องที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยเงิน มีดวงจะต้องเสียเงินมากกว่าปกติ มีเหตุให้ต้องเสียเงินเสียทอง จะประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ช่วงนี้คุณน่ะมีเรื่องให้ทุกข์ใจ มีเรื่องเครียด ฝันเห็นเพศตรงข้าม หรือฝันเห็นผู้ชายแก้ผ้าเนี่ย หมายความว่าต้องต่อสู้ดิ้นรนเพียงลำพัง ไม่มีใครอุปถัมภ์ เลขนำโชคนะคะ เลขห้า เลขนำโชค ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ฝันเห็นเพศตรงข้ามนอนแก้ผ้าเนี่ย ให้ระวังจะมีปัญหากับคนใกล้ชิด การทะเลาะวิวาท การบาดหมางกับเพื่อน จัดว่าเป็นฝันร้ายค่ะ